ทางคุณนพเดช กนสูตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินและบัญชีของบริษัท BGRIM Power จำกัดมหาชนเนี่ยท่านบอกแบบนี้ค่ะว่าเริ่มมาตั้งแต่ปีหน้าเนี่ยตั้งงบลงทุนไว้ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ล้านบาทแน่นอนว่าเกมใหญ่ของเขาคือการเดินหน้าซื้อกิจการโรงไฟฟ้าหลายๆโครงการในหลายๆประเทศถามว่าในแถบไหนล่ะทั้งเอเชียยุโรปอเมริกาอันเนี้ยเขาเดินหน้าไปเจรจาอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็มีโอกาสมากกว่า 1,000 เมกะวัตต์บอกแบบ นี้เลยแล้วกันค่ะว่ามีโอกาสมากกว่า 1,000 เมกะวัตต์ที่ตอนนี้มีการเจรจาอยู่และคาดว่าจะบรรลุนะตามเป้าหมายมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 7,200 เมกะวัตต์ในปี 2568 และเพิ่มเป็น 10,000 เมกะวัตต์ภายในปี 2573 เป้าหมายรายได้เนี่ยมากกว่า 100,000 ล้านบาทอันนี้สำหรับ BGRIM เขาบอกว่าเดินหน้าลุยเต็มที่และจะไปสู่เป้าหมายรายได้ใหญ่นั่นก็คือ 100,000 ล้านบาทนั่นเองค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องทำนั่นก็คือการ ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง Net Zero Carbon นะอันเนี้ยภายในปี 2050 นะคะ 2050 นั่นเองค่ะถามว่าแล้วปีหน้าเนี่ยเอาจริงๆแล้ว ปีหน้านี้ผลประกอบการของ BGRIM จะเป็นยังไงแน่นอนเติบโตจากปีนี้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเขามีทั้ง M&A นะแล้วก็มี COD ที่เตรียมทยอยหลายๆโครงการเลยทั้งในส่วนของ SPP นะ5โครงการกำลังการผลิต700เมกะวัตต์ค่ะอันนี้ในปีหน้า และจะช่วยลดคาร์บอนนะอันนี้ ลดก๊าซต่างๆลงถึง 15% นี้ถือว่าเยี่ยมมากๆและ จะเดินหน้าขยายฐานลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมของเขาเนี่ยอย่างต่อเนื่องว่าอย่างนั้นนะคะถามว่าแล้วโครงการอื่นๆล่ะโรงไฟฟ้าอื่นๆในเวียดนามต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างแน่นอนโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาตินะคะกำลังการผลิตประมาณ 2,000 ถึง 3,000 เมกะวัตต์ที่เวียดนามตอนนี้สถานะของเขาเนี่ย IPP LNG to Power เนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาอนุมัติค่ะเป็น Master Plan ฉบับที่ 8 รอนะตอนนี้แค่อดใจรอเท่านั้น โครงการที่ทางบริษัทกำลังเจรจาข้อตกลงก็อยู่ในแผนด้วยนะในแผนตรงนี้ด้วยจะชัดเจนในช่วงต้นปี 65 ต้นปีหน้านั่นเองค่ะถามว่าขยับเข้ามาหน่อยสินะปีหน้านะมันก็ดูไกลไปเอาปีนี้ก่อน ปีนี้ภาพรวมปริมาณการใช้ไฟฟ้าของลูกค้าอุตสาหกรรมถือว่าเติบโตดีและมีแนวโน้มทะลุเป้า มีแนวโน้มทะลุเป้าค่ะ เป้าเขาวางไว้ 10-15% นี่มีโอกาสทะลุ 10-15% เลยทีเดียว และในครึ่งปีหลังน่าสนใจมาก เขามองแบบนี้ค่ะว่าในส่วนของกลุ่มลูกค้าที่เป็นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มเหล็ก กลุ่มเครื่องใช้อุปโภคบริโภคเนี่ยเติบโตดี ส่วนกลุ่มยานยนต์ที่เป็นยานยนต์และยางรถยนต์ในช่วงก่อนหน้านี้ที่มีการเติบโตนั้น ก็ยังมียอดขายที่ขยายตัวดี อันนี้ลูกค้าเขาก็ยังมีเข้ามา ลูกค้าใหม่ๆ ก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องว่าอย่างนั้นเลยค่ะ BGRIM เนี่ยเขาจะประกาศงบไตรมาส 3 กันในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ ดังนั้นเนี่ย อันนี้เราก็คาดว่าน่าจะไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่า ไตรมาส 3 วันที่ 12 พฤศจิกายนจะมีทิศทางแบบไหนอย่างไรด้วยนะคะ ความชัดเจนจะออกมาในวันนั้นนั่นเอง ถามว่านอกจากนี้ BGRIM ยังมีอะไรอีกไหมที่เราต้องรู้แน่นอนมีแน่นอนค่ะ เขาจะมีการ COD ในส่วนของบ่อทองวินฟาร์ม 16 เมกะวัตต์ แล้วก็มีลูกค้าที่เกี่ยวกับลูกค้านิคมอุตสาหกรรมค่ะ เรียกว่า IU แล้วกันนะคะ IU ลูกค้าใหม่ๆเนี่ยเข้ามา ใช้ไฟเนี่ยประมาณ 31.5 เมกะวัตต์ อันนี้ถือว่าเติบโตดีนะ และจะมีเข้ามาอีกไม่ต่ำกว่า 10 เมกะวัตต์ในครึ่งปีหลังนี้นะคะ และนอกจากนี้เขาก็ยังมี เกมการซื้อกิจการค่ะ ไม่ต่ำกว่า 500 เมกะวัตต์จะชัดเจนในไตรมาส 4 นี้เช่นเดียวกันค่ะ ปีนี้เนี่ยนะคะ เขาก็แบ่งว่าเป็นลูกค้านะเติบโตในไทยเนี่ย 50% ต่างประเทศ 50% 50-50 เฉลี่ยโอเคมากๆ ถามว่าโบรกต่างๆ มองยังไงดีกว่า ในหนังสือพิมพ์เรามีบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยนะมองแบบนี้ค่ะว่าในส่วนของ BGRIM เนี่ยกำไรปกตินะกำไรปกติยังคงกำไรกับปกติในปีนี้ที่ 3,000 ล้านบาทอันนี้เติบโต 16% เลยทีเดียว มีโอกาส upside จากโครงการที่อยู่ระหว่างเจรจาที่จิมเล่าไปเมื่อกี้นะมีโอกาสที่จะสร้างการเติบโตให้เขาเช่นเดียวกัน และจะมีนัยสำคัญในช่วงครึ่งปีหลังนี้เช่นเดียวกันนะคะและ นอกจากนี้เนี่ย อนาคตของ BGRIM ยังเติบโตจากแผนต่างๆที่เขาจะเข้าไปซื้อนะคะเข้ามาอย่างต่อเนื่องดังนั้น KTB ST ให้ราคาเป้าหมาย BGRIM 55 บาทค่ะ คอนเซนซัสเนี่ยประเมินกำไรสุทธิไตรมาส 3 จะทำได้ 780 ล้านบาท เติบโต 55% ค่ะ และจิมแอบไปดูในส่วนของ เดี๋ยวนะของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยเช้านี้เขาก็มีออกมาพูดเช่นเดียวกันค่ะเขายกให้ BGRIM เนี่ยเป็นหุ้นเด่นในกลุ่มโรงไฟฟ้าแบบดั้งเดิมจากราคาหุ้นยังถือว่า laggard และก็ BGRIM มีการศึกษาการลงทุนโครงการโรงไฟฟ้าทั้งในและต่างประเทศ อันนี้จะช่วยเพิ่มกำลังการผลิตในอนาคตของเขาดังนั้นให้ราคาพื้นฐาน 55 บาทค่ะ ยังไม่จบได้ไหม
ได้ฮะเชิญเลยฮะ
IAA Consensus ทุกท่านจ๋า IAA Consensus ที่จิมเคยบอกทุกท่านว่าเข้าไปดูบ้างนะคะในการแอบดูนะคะไปดูบ้างแค่ search ตามที่จิมโชว์ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าในส่วนของมี 5 โบรกที่เขาประเมินนะให้ target ให้ Dividend Yield ทั้งหลายของ BGRIM เนี่ย 5 โบรกให้ราคาต่ำสุดคือ 48 บาทนั่นคือ Tisco ราคาเป้าหมายนะ และในส่วนของให้ราคาสูงสุดนั่นก็คือกสิกรไทยและหยวนต้านะคะก็ให้ 55 บาท โดยเฉลี่ยแล้ว average แล้วราคาเป้าหมายเฉลี่ยก็ประมาณ 52 บาท ซึ่งราคาเมื่อวานปิดที่ 41 บาท 50 อันนี้คือราคาเป้าหมายนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็มาประเมินตรงนี้ได้เช่นเดียวกันว่าหลายๆโบรกนะมี 5 โบรกเนี่ยให้ราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยแล้ว 52 บาท จากราคาตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะมี upside ปรับตัวเพิ่มขึ้นว่าอย่างนั้นเลยค่ะ